สวัสดีครับพี่น้อง
เห็นว่า เด้อนายเห็นว่าเด้อนายเอาฮันนี่ไปสา
ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้มาพ้อกันอยู่สวน
ของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคักแซ่บแน่ลองกินเบิ่งแน่นี่แม่
พริกขนมครกศศิมามาเก็บบักพริก ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
ของผมเบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปท่านแซ่บอัดสัจจันเต้บ้านเขาซาได้แต่เขาว่าขนมครกหมอลำเด็กน้อยแนะนำท่านได้กินแล้วเขากินแล้วแอวขอแลนเมื่อน้ำ
บักพริกสุกแล้วครับ เริ่มเก็บไปแน่แล้วเก็บไปตากได้ นิดหน่อยแล้วมื้อนี้ก็มาเก็บไปให้ลูกค้าเพิ่นสั่ง นี่แถวนี้เก็บแล้วว่าเห็นหน่วยแดงดอกแถวนี้
ไปเรียนน้ำการต้มกันหมูการขนมครกนี่บ่ยาก
โอ้ทางผุนหน่วยแดงหลาย ลูกค้าเพิ่นสั่ง
ศรัทธาพ่อใหญ่
บ่มีเวลาเก็บดอกสิฟ้าวไป
ดอกลูก
ขายแตงฟ้าวไปขายแตงขายขนมแต่ว่า
จัดการสัน
เพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บเพิ่นสิอยากได้ไปกรุงเทพเก็บให้แหน่เพิ่นว่าก็เลยมาแวะมาเก็บให้หน่อยนึง
บ่เบื่อคนขาย
พอได้ไปส่งให้เพิ่น
บ่เศร้าแล้วบ้านเท่าเจ็บหัวปวดท้อง
ก็บ่หลายดอกครับสิเก็บเท่านี้ล่ะมันฟ้าวสิไปเฮ็ดอย่างอื่น
เศร้ายำแรงแข็งสิลำไม่
ได้นิดหน่อย ที่จริงว่าสุกหลายแล้วล่ะ เริ่มสุกแล้ว นี่ต้นเก็บไปแล้วเหลือแต่หน่วยดิบ แถวนี้
เห็นว่าเด้อนาย
โอ้ทางหุ่นหน่วยแดงหลายอยู่
เด้อนายเอา
เก็บบ่แล้วดอกสิเข้าบ้านแล้ว
ของขนมโคกของแซ่บ
ฟ้าวไปเฮ็ดขนม
แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ลองกินเบิ่งแน่นี่แม่
ฟ้าวไปเฮ็ดขนมไปคัดบักแตง
เบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปท่านแซ่บอัด
นี่แถวนี้เริ่มสุกแน่แล้วนี่
บ้านเขาซาได้แต่เขาว่า
เริ่มสุกใหม่ๆ
หมอล
ก็สุกหลายแล้วล่ะ
ำแนะนำท่านได้กินแล้วเขากินแล้วแอวขอแลนเมื่อน้ำว่าอยากไปเรียนน้ำการต้มกันหมูการขนมโคก
หน่วยก็งามอยู่พี่น้อง บ่ทันได้สุกหลายเต็มที่ดอกก็เริ่มสุกอยู่
ใหญ่แม่ใหญ่ที่
เก็บไปแน่แล้ว
ใส่ดอกลูกหลาน หลาน
หน่วยก็ใส่ได้อยู่หน่วยงามอยู่
ต่ออีกแม่ทั้ง
แต่ว่าต้นมันสิบ่งามปานทุกปีหรอกทุกปีนี่ต้นมันงามกว่านี้หน่วยก็
คนขาย
สิดกกว่านี้งามกว่านี้อยู่ปีนี้ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ซ้ำนี้
ปวดท้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งยาม
ซ้ำนี้ก็ถือว่าใส่ได้อยู่
แข็งสิลำไม่
พอได้ตากได้กินอยู่ นี่ ต้นแบบนี้มันสิเป็นหลายนี่ต้นใบเหลืองๆกูดๆแบบนี้ มันสิเป็นหลายต้นต้นแบบนี้หน่วยบ่หลายหน่วยบ่ใหญ่
เอาอันนี้ไปภาษาโตของขนม
มันบ่ได้ฉีดยานะพี่น้องมันก็เลย
แซ่บคักแซ่บแน่
บ่สมบูรณ์ปานใดนี่ต้นกูดก็กูดไปเลยได้นี่
เรื่องขนมนี่บ่มีไปท่านแซ่บอัดสัจจันเต้บ้านเขาซาได้แต่เขาว่าขนมครกหมอลำ
บ่ได้ฉีดยารักษาก็ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดดอกครับนี่
กินแล้วเขากินแล้วแอว
ซ้ำนี่ก็โอ้ยกินบ่เบิดนี่
ไปเรียนน้ำการต้มกันหมู
ต้นไหนมันเป็นโรคมันตายก็แล้วไป ต้นนี้บ่เป็นหน่วย
ที่ไปก่อนเงินใส่ดอกลูก
ต้นนี้บ่เป็นหน่วยเลย
หลานหลานได้มีงานจัดการสันต่ออีก
ต้นนี้ก็เป็นสองสามหน่วยนี่
ขอให้สุขสาสุขีทุกเมื่อ
เอาเท่าที่ได้ซ้ำนี้ก็ดีแล้วล่ะครับ
บ่เศร้าแล้วบ้านเท่าเจ็บหัวปวดท้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งยามเช้ายามแลงแข็งสิลำไม่
พอได้กิน ปลูกเพื่อกินเดี๋ยวกินก็ขาย พี่น้องบ้านไก่เล่นเคียง นี่ก็ถึงเก็บไปขายก็ได้หลายโลอยู่นี่แต่ว่าบ่ได้เก็บดอกเปล่า
เห็นว่าเด้อนายเอา
มาจะไปเอาบักแตงมาสวยๆมาแวะ
ขนมครกของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคัก แซ่บแน่ให้เรากินบางแน่นี่แม่ของผม เบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปท่านแซ่บอัศจรรย์
ข้างต้นข้างกูดหลาย
ขนมครกหมอลำ
เป็นใบกูดใบเหลืองเป็นหลายข้างนี้
ท่านได้กินแล้วตับกินแล้วแอวขอแลนเมื่อน้ำ ไปเรียนน้ำ
มะเขือก็ปลูกว่าหลายต้นพอได้กิน
บ่ยากบ่ซาบ่คนศรัทธาพ่อใหญ่แม่ใหญ่
มะเขือก็เป็นงอๆแง่ๆไป
หลานได้มีงานจัดการสานต่ออีก
ไม่ค่อยได้ฉีดยา
ป้านาอาขอให้สุขาสุขีทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้าบ่เศร้าแล้วบ้านเท่าเจ็บหัวปวดท้องขอให้
พริกหยวก
ดีมีแห้งยามเศร้ายามแลงแข็งคือลำ
พริกหยวกก็บ่งาม แล้วก็ แห้งตายแล้วนี่เดี๋ยวเบิ่ง มันเป็นโรค
เห็นว่าเด้อนายเห็นว่าเด้อนาย
พริกขาว
นี่ข่อยขอสาธุของขนมครกของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บ
พริกขาวบ่หลายต้นดอก
บางแน่นี่แม่ของผม เบาเรื่องขนมนี่บ่มี
มันดินมันปลูกซ้ำซากน้ำผมว่าพี่นาสิปลูก
แต่เขาว่า
แปลงหูข้างล่างพี่นาสิย้ายไปปลูกข้างล่าง
น้ำท่านได้กินแล้วตับกินแล้วแอวขอแลนเมื่อน้ำ ไปเรียนน้ำการต้มกันหมูกันขนมครก
ดินแถวนี้มันปลูกทุกปีโพด
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ไปก่อน
เก่าแล้วดิน
หลานได้มีงานจัดการสานต่ออีกแม่ทั้งคอยลุงป้านาอาขอให้สุขาสุขีทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้าบ่เศร้า
พริกขาว
เจ็บหัวปวดท้องขอให้
กินกับ
อยู่ดีมีแห้ง
ส้มปลาน้อยสุดยอดเลยพริกขาว
ลำให้
นี่ปลาจอม เอาเท่านี้แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้แหละพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
ของแซ่บ
คลิปหน้าค่อยพอกัน
ตาสั่งแซ่บ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไป
ขนมนี่บ่มีไป
ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป
หมอลำ
คลิปนี้ก็เท่านี้แหละ คลิปหน้าพอกัน
แอวขอแลนเมื่อน้ำ
สำบายดีสุขผู้สุขคน
เรียนน้ำการ
สวัสดีครับ
นี่บ่ยากบ่